หลายๆคนที่เคยดูเคอเรจมา ผมเชื่อว่าภาพจำของเรื่องนี้มันคือการ์ตูนที่หลอนและน่ากลัว แต่อีกส่วนหนึ่งของเรื่องมันก็เป็นการ์ตูนที่สอดแทรกข้อคิดดีๆ ความเป็นจริงของชีวิตเอาไว้มากมายแบบเนียนๆ คลิปนี้ผมเลยอยากมาพูดถึงตอน dark จากเรื่องเคอเรจกัน งั้นมาเริ่มที่ตอนแรกเลยดีกว่าครับ กับตอนหอคอยของดรฟาลอสเรื่องราวของตอนจะบอกเล่าถึงนักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งที่มีชื่อว่าดรฟาลอสนักวิทยาศาสตร์ผู้มีแต่ความทุกข์กับโครงการลูกปืนไร้สุข ลูกปืนที่ทำให้คนที่โดนเข้าไปมีแต่ความทุกข์ โดยเขาได้ไปนำเสนอโครงการนี้พร้อมราคากับนายก จากนั้นก็ขู่ว่าถ้าไม่ยอมให้เงินเขา ตัวเขาก็จะทดลองกับเมืองทั้งเมืองนี้ แน่นอน นายกเขาก็ไม่ได้สนใจอะไร เพราะไงพวกประชาชนมันก็ทุกข์ใจกันอยู่แล้ว เนื่องจากพวกเขาเพิ่งขึ้นภาษี ก็จะเตะดรฟาลอสออกไปให้พ้นหน้า เรื่องนี้ส่งผลให้ดรฟาลอสทำตามที่พูดไว้ โดยเขากับลูกน้องที่เป็นหนู ก็เริ่มใช้ลูกปืนไร้สุขยิงใส่ชาวเมืองโนแวร์ไปเรื่อยๆ ผ่านหอคอยเคลื่อนที่ขนาดยักษ์ จนสุดท้ายนายกก็ต้องยอมเอาเงินมาให้ แต่ไม่ว่าเขาจะได้เงินมามากแค่ไหน ดรฟาลอสเขาก็ยังคงรู้สึกทุกข์ใจ และมองว่าถ้าเขาไม่สามารถมีความสุขได้ ทุกคนเองก็ต้องไม่มีเหมือนกัน นั่นหมายความว่าดีลที่นายกเสนอให้ทุกคนกลับมาเป็นปกติด้วยการแลกกับเงิน ดรฟาลอสก็ยังจะไม่ทำตาม และเลือกปล่อยทุกคนมีความทุกข์ในใจเช่นเดียวกับเขา ต่อมาอูทิที่เพิ่งออกจากบ้านเพื่อเอาหนังสือพิมพ์ก็บีบแตรใส่หอคอยทำให้ดรฟาลอสรู้ว่ามันยังมีบ้านอีกหลังหนึ่งที่ไม่ได้โดนลูกปืนเขา เขาเลยรีบพุ่งตรงไปยังบ้านของเคอร์เลตซึ่งด้วยความที่อูทิสเขาทุกข์ใจกับอารมณ์เสียตลอดเวลาเป็นเรื่องปกติ ลูกปืนไร้สุขมันเลยไม่มีผลกับเขา แต่กับเมอร์เรียวนี่สิ ที่เธอเป็นคนสดใสมีความสุขตลอดเวลาทำให้พอโดนลูกปืนไร้สุข เธอก็กลายเป็นคนทุกข์ใจขึ้นมาทันที หลังเรื่องทุกอย่างสงบลง เคอร์เลตก็พยายามหาทางทำให้เมอร์เรียวกลับมามีความสุขให้ได้ เช่นป้อนลูกพลัมสุขใจที่เธอทำไว้ในตอนแรกให้ แต่มันก็ยังคงไม่ได้ผลอยู่ดี เคอร์เลตเขาเลยนั่งคิดจนนึกวิธีการดีๆออกมาได้ นั่นคือเขาต้องแอบเข้าไปในหอคอยเพื่อเอายาแก้มาช่วยเมอร์เรียว จากนั้นเขารีบเข้าไปขอความช่วยเหลือกับอูทิส โดยครั้งนี้อูทิสก็ยอมช่วยเหลือดีๆเฉยเลยครับ เคอร์เลตเลยสามารถเนียนเข้าไปในหอคอยได้ ถึงแม้ตอนนั้นจะต้องไปต่อสู้กับหนูที่ได้ buff มา แต่พอลูกพลัมสุขใจที่ติดตัวเขามา เคอร์เลตก็สามารถเอาชนะมันได้โดยที่ไม่ต้องเจ็บตัวมาก และขึ้นไปต่อสู้กับบอสใหญ่แบบดรฟาลอสที่สู้ไปสู้มา เขาดันพลาดท่าถูกฟาลอสจับตัวไว้ และเตรียมโยนลงหม้อแห่งความทุกข์ ซึ่งระหว่างนั้นเคอร์เลตเขาดันนึกถึงคำพูดของเมอร์เรียวกับลูกพลัมสุขใจขึ้นมาเลยโยนทั้งแก้วใส่ดรฟาลอสก่อนที่มันจะร่วงไปยังหม้อและเปลี่ยนหม้อทั้งหม้อให้กลายเป็นที่ผลิตลูกปืนสุขใจกระเด็นไปกระเด็นมา จนหอคอยก็พังทลาย ส่วนความทุกข์ใจของทุกคนก็ถูกแก้ไขให้ไปสุขใจกันอีกครั้ง ถึงแม้ทุกอย่างมันจะจบลงแล้ว แต่ดรฟาลอสเขายังได้ตามเคอร์เลตมาถึงบ้านเลยครับ พร้อมจัดการปิดเกมอูทิสไปคนหนึ่งทว่าในช่วงก่อนถึงตัวเคอร์เลตพี่แกก็ดันไปเจอลูกพลัมบนโต๊ะพอดี และตัดสินใจกินมันเข้าไป จนทำให้ตัวเขาได้เจอสิ่งที่ตามหามาตลอด นั่นคือความสุขใจที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ว่ามันจะเป็นเพียงสิ่งเล็กๆแบบนี้ ในท้ายที่สุด นักวิทยาศาสตร์ผู้มีแต่ความทุกข์ก็กลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่เจอความสุขใจได้สักที ผมรู้สึกนิยามความสุขมันยากมากนะครับ ผมคิดว่าคนส่วนมากรวมถึงผม อาจจะติดปัญหาคล้ายๆกัน คือตอบคำถามตัวเองไม่ได้แบบจริงๆจังๆว่าความสุขของเรามันคืออะไรกันแน่ ที่มันเป็นความสุขจริงๆ และไม่ใช่ความสุขจอมปลอมที่เราหลอกตัวเองว่าเราทำแล้วมีความสุข ซึ่งผมเชื่อว่าพอมีคำถามนี้ขึ้นมา มันคงทำให้เราเป็นแบบดรฟาลอสแน่ครับ ที่ไร้เป้าหมายในชีวิต ไม่เข้าใจว่าอยู่ไปทำไม แต่ผมอยากบอกว่าถ้าเรายังไม่เจอความสุขหรือยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรให้เรามีความสุขตอนนี้ มันก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ แล้วก็ใช้ชีวิตตามเป้าหมายและค้นหามันต่อไปเรื่อยๆ ผมมองว่าเรามีชีวิตอยู่เพื่อจะได้ใช้มัน ได้ค้นหาความหมายความต้องการของเราต่อไป ความสุขของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ไอ้ความสุขที่เราเห็นคนอื่นหรือใครๆบอกว่าทำแล้วรู้สึกดีมีความสุข มันอาจจะไม่ใช่ความสุขเรา และความสุขที่เราบังเอิญเจอหรือชอบ มันก็อาจจะไม่ใช่ความสุขที่คนอื่นคิดว่าเป็นความสุขของเขาเหมือนกัน อย่างดร.ฟาร์ลอสเขาเองก็ไขว่คว้าทุกอย่างที่คนอื่นบอกว่ามีแล้วมันจะมีความสุข โดยเฉพาะเงินทอง แต่สุดท้ายไม่ว่ามันจะมากแค่ไหน มันก็ไม่ได้เติมเต็มเขา ไม่ใช่เพราะเงินมันไม่สำคัญนะครับ เพียงแค่ดร.ฟาร์ลอสเขาหาความสุขจากมันไม่ได้ เงินมันก็เลยไร้ค่าสำหรับเขา แถมที่ไหนได้ ความสุขที่เขาตามหามาตลอด มันดันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาไม่เคยรู้ กับแค่การกินพามถ้วยเล็กๆ คือดร.ฟาร์ลอสเนี่ยครับ เขาเป็นตัวร้ายในวัยเด็กที่เราจะไม่มีทางเข้าใจเขาว่าอะไรมันทำให้เขาไม่มีความสุขหรือทำไมเขาต้องเป็นแบบนี้ เพราะช่วงนั้นตอนที่เรายังเด็ก เรายังคงมีความสุขกับอะไรง่ายๆ เช่นดูการ์ตูน เล่นเกม เล่นกับเพื่อน แต่พอโตขึ้น มันจะทำให้เราเข้าใจดร.ฟาร์ลอสมากขึ้น ไม่ว่าทั้งความเครียดในชีวิตจากการเรียนการทำงาน การได้เจอคนหลากหลายประเภทมากขึ้น หรือการได้รับรู้ความจริงอันน่าเจ็บปวดของชีวิตเรา ที่มันไม่ได้สวยงามเหมือนวัยเด็ก พอเจอเรื่องพวกนี้มากๆเข้า มันเลยทำเราหลงลืม และห่างหายกับความสุขจากเรื่องง่ายๆ และเริ่มไปโฟกัสกับความสุขปลอมๆ ว่าความสุขมันจะต้องเป็นสิ่งที่คนยอมรับ ไม่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่านั้น ไม่งั้นมันจะไม่ใช่ความสุข ทั้งๆที่ตัวเราไม่ได้เข้าใจกับต้องการมันจริงๆ ผมขอนอกเรื่องนิดหน่อยนะครับ ผมรู้สึกชอบเพลงประกอบของตอนนี้มาก มาดูมีความหม่นหมอง ผสมความเศร้านิดๆ เป็นเพลงที่โคตรติดหูเลยสำหรับผม เพื่อนหลังค่อมแห่งโนแวร์ เรื่องราวของตอนนี้จะบอกเล่าถึงชายหลังค่อมคนหนึ่งที่ใครต่อใครก็ว่าเขาเป็นตัวอัปลักษณ์ และไม่ว่าเขาจะเดินทางไปที่ไหน ก็ไม่มีใครอยากต้อนรับเขาแม้แต่น้อย เมื่อได้มายังบ้านของเคอร์เลตแล้วขอค้างสักคืน เขาก็ถูกไล่อีกตามเคย แต่ตัวเขาก็ได้แอบไปหลบฝนอยู่คนเดียวในโรงนา จนได้บังเอิญไปเจอกับเคอร์เลตที่ถูกอูทิสไล่ให้มาเอาเสื้อกันฝน และทั้งคู่ก็กลายเป็นเพื่อนกันในเวลาไม่นาน ด้วยความที่ใช้เวลาเล่นด้วยกันนานไปหน่อย อูทิสก็เลยตามมายังโรงนาเพื่อเอาเสื้อกันฝน ก่อนจะแกล้งเคอร์เลตให้ตกใจกลัวเล่นๆ ทำให้ชายหลังค่อมที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็ให้กำลังใจเคอร์เลตด้วยการทำเงามือเป็นรูปต่างๆ พอถึงเช้าวันต่อมา เคอร์เลตก็ชวนเพื่อนใหม่คนนี้ไปร่วมโต๊ะกินข้าว ซึ่งอูทิสก็ยังทำตัวหยาบคายทำร้ายความรู้สึกชายหลังค่อมเหมือนเดิม ผ่านคำด่าทอดูถูกเรื่องรูปลักษณ์ต่างๆ แม้ชายหลังค่อมจะเริ่มไม่สู้และไม่โต้กลับ แต่เคอร์เลตก็แก้เกมด้วยการให้ชายหลังค่อมพูดคำว่าหัวล้านออกมารัวๆ จนอูทิสของขึ้น และถูกเมอร์เรลไล่ออกไปกินข้าวนอกบ้าน หลังจากนั้นเมื่อตอนดึกมาถึง อูทิสก็งงว่าเมอร์เรลหายไปไหน และพอเขาได้เจอเธอ ก็ได้เห็นเสื้อกันฝนของตัวเองอยู่กับชายหลังค่อมที่เขากำลังแสดงโชว์กับเคอร์เลตอยู่ มันเลยทำให้เขาไปทวงคืนพร้อมสั่งสอนเคอร์เลตอีกนิดหน่อยเพื่อนหลังค่อมเห็นอูทิสรังแกเคอร์เลตครั้งนี้ ตัวเขาก็อยู่เฉยไม่ได้ จากนั้นก็แสดงให้อูทิสเห็นว่าความอัปลักษณ์ที่แท้จริง มันไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์ภายนอก แต่คือเรื่องของรูปลักษณ์ภายในต่างหาก สุดท้ายเมื่อเรื่องทุกอย่างคลี่คลาย ทุกคนก็บอกลากัน ส่วนชายหลังค่อมก็หวังว่าเขาจะได้เจอคนใจดีแบบทั้งคู่อีก ตอนนี้มันก็สะท้อนสังคมอย่างหนึ่งนะครับที่ว่าถ้าเราหน้าตาดียังไงก็มีโอกาสมากกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าเราดวงไม่ดีหน้าตาดันเกิดมาแย่ก็จะถูกตัดสินต่างๆนานาง่ายกว่าทั้งที่จริงๆแล้วคนที่ดูดีไม่ได้แปลว่าจะดีเสมอไปส่วนคนที่ดูแย่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นคนไม่ดีผมมองว่าธรรมชาติเรายอมรับกันตามตรงเลยครับบางทีเราเห็นรูปลักษณ์คนที่หน้าตาไม่ดีหรือมีหน้าตาโหดๆมันก็ต้องมีแอบคิดไปเล็กๆบ้างตามอคติของความเชื่อตัวเองถ้าให้ผมคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือการยอมรับความรู้สึกตัวเองที่เรารู้สึกแบบนี้และจัดการกับความรู้สึกตัวเองครับไม่ให้ไปแสดงออกว่ารังเกียจหรือตัดสินเขาก่อนง่ายๆคือทำเหมือนเขาเป็นคนปกติไม่ใช่ตัวประหลาดตัวน่ารังเกียจมองเขาเป็นมนุษย์เป็นคนคนหนึ่งก็พอเพราะถึงภายนอกหน้าตาเขาอาจจะไม่ใช่ตามที่สังคมคาดหวังหรือถูกใจเราแต่เขาก็มีความรู้สึกมีจิตใจเหมือนกับเราถ้าเราไม่ชอบก็ไม่ต้องมายุ่งแค่นั้นเลยครับเหมือนสิ่งที่เคอร์เลตทำทั้งที่เคอร์เลตมักระแวงและกลัวคนแปลกหน้าทุกอย่างแต่เขาก็สัมผัสได้ว่าชายหลังค่อมถึงแม้จะมีรูปลักษณ์ที่ไม่ดีแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นปีศาจที่น่ากลัวอีกอย่างคือไม่ว่าเราจะเป็นคนดีหรือคิดว่าตัวเองทำดีแค่ไหนสุดท้ายมันจะต้องมีใครสักคนที่เป็นแบบอูทีสที่มาคอยหาเรื่องเปิดประเด็นแซะเราตลอดเวลาแรกๆเราอาจจะพยายามทำให้เขายอมรับทำให้เขาพอใจแต่ถึงจุดจุดหนึ่งมันจะทำเรารู้ครับว่าบางคนมันก็เปลี่ยนได้ยากจริงๆเรื่องที่เราทำได้ดีที่สุดคือปล่อยวางไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนความรู้สึกใครไปอยู่กับคนที่เป็นมิตรกับเราจริงๆและบางทีเราเองก็ต้องลุกขึ้นมาสู้กับคนพวกนี้บ้างครับไม่ใช่แค่ยอมถูกกดอยู่ฝ่ายเดียวเนื่องจากคนประเภทนี้ส่วนมากมักมีปมในใจเลยแสดงออกมาผ่านการกระทำแบบนั้นเช่นอูทิสนี่ก็ชัดเจนถ้าเราได้ดูเรื่องนี้จะรู้ว่าปัญหาเขามันก็มาจากครอบครัวไม่ว่าแม่ที่คอยกดดันเขาพี่ชายที่คอยดูถูกและตัวเขาที่มีปมเรื่องหัวล้านทำให้เมื่อเขาเจอเป้าหมายที่คิดว่าอ่อนแอกว่าอย่างชายหลังค่อมที่จิตใจดีและไม่ค่อยสู้คนเขาเลยทำการระบายมันผ่านการล้อเลียนและการกลั่นแกล้งแบบที่เขาชินและมักทำกับเคอร์เลตผมเลยรู้สึกชอบตอนจบของตอนนี้มากครับที่ในท้ายที่สุดชายหลังค่อมที่โดนหาเรื่องมาตลอดเขาลุกขึ้นมาแสดงจุดยืนโชว์ให้อูทิสเห็นไปเลยว่าความอัปลักษณ์ที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของรูปลักษณ์มันคือเรื่องของจิตใจและการกระทำต่างหาก หุ่นยนต์แลนดี้ เรื่องราวของตอนนี้จะเล่าถึงแลนดี้หุ่นยนต์ทำลายล้างที่เขาไม่ชอบการทำลายล้างมันเลยทำให้ตัวเขาโดนเพื่อนๆหัวเราะเยาะดูถูกว่าเขามันไม่ได้เรื่องและท้าทายเขาพิสูจน์ตัวเองด้วยการไปยึดโลกซึ่งผู้เคราะห์ร้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นพวกเคอร์เลตอีกตามเคยโดยพอมาถึงเนี่ยครับแลนดี้เขาบังคับให้ทุกคนกลายเป็นทาสปั้นรูปปั้นเขาเพื่อแสดงถึงชัยชนะที่เขาสามารถยึดโลกได้ถึงแม้การกระทำของแลนดี้จะดูโหดแต่ลึกๆในใจแลนดี้ก็ไม่ได้รู้สึกปลื้มกับมันเท่าไหร่และไม่ได้รู้สึกอยากทำลายล้างหรือพิชิตอะไรทั้งนั้นเพราะใจจริงเขาแค่อยากทำกวางเรนเดียร์ที่มันเป็นสิ่งที่เขารักเท่านั้นเองแต่หุ่นยนต์ไม่มีใครทำกวางเรนเดียร์และถ้าใครรู้เข้าก็คงมองเขาเป็นตัวตลกพร้อมหัวเราะเยาะเขามากกว่าเดิมซึ่งตอนนั้นเคอร์เลตก็เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดพอดีพร้อมหยิบกวางเรนเดียร์ที่แลนดี้โยนออกมาเมื่อถึงวันใหม่เคอร์เลตก็ได้เอากวางเรนเดียร์ที่แลนดี้ทำไปให้เมอร์เรียลดูแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรมากแลนดี้ที่มาถึงพอดีเขาก็บังคับให้ทุกคนกลับไปทำงานแต่ก็ดูเหมือนว่าครั้งนี้เมอร์เรียลจะทนไม่ไหวแล้วเลยล้มลงไปก่อนแน่นอนคนทำเสียเรื่องก็ไม่พ้นอูทิสอีกแล้วที่อยู่ระหว่างที่เคอร์เลตกำลังช่วยเมอร์เรียลตาแกก็ดันปล่อยเชือกเฉยเลยเนื่องจากคิดว่าเคอร์เลตอู้งานและคิดว่าทำไมเขาต้องทำงานคนเดียวทำให้รูปปั้นถูกทำลายทั้งหมดมันเลยทำให้แลนดี้เดือดจัดเพราะมองว่าทั้งสองทำให้เขากลายเป็นคนที่ล้มเหลวและตั้งใจจะฆ่าทุกคน เคอร์เลตยื่นข้อเสนอไปท้าเขาแข่งเต้นเพื่อแลกชีวิตทั้งคู่ ตอนแรกไม่จะดูสูสีกัน แต่สุดท้ายเคอร์เลตก็เป็นฝ่ายที่ชนะไปทำให้แลนดี้ก็เริ่มมองตัวเองเป็นคนที่ล้มเหลวทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง แต่เมอเรลเข้าไปขอบคุณเขาที่ไว้ชีวิต จากนั้นก็ไปให้กำลังใจแลนดี้ ส่วนเคอร์เลตก็เอากวางเรนเดียร์ที่แลนดี้ทำมาให้ดู และเมอเรลก็ตั้งคำถามกลับไปให้เขา เกี่ยวกับที่ทำไมแลนดี้จะต้องสนใจสร้างอนุสรณ์โง่ๆ และก็พังมันทิ้งไป ทั้งๆที่เขาทำอะไรได้มากกว่านั้น อย่างกวางเรนเดียร์อันนี้ และเคอร์เลตเองก็เสริมไอเดียธุรกิจให้แลนดี้ไปด้วย ส่งผลให้แลนดี้เขาตาสว่างและเข้าใจขึ้นมาว่าตัวเองสนใจคนอื่นมากเกินไปว่าจะคิดยังไงกับเขาจนไม่ได้ทำตามความฝันหรือสิ่งที่เขาอยากจะทำเลย พอรู้ตัวแบบนี้เขาเลยตัดสินใจยกเรนเดียร์ไม้ทั้งหมดที่มีให้พวกเคอร์เลตและกลับไปเปิดธุรกิจเรนเดียร์ของเขาจนได้รับการยอมรับในที่สุดว่าเขาก็ทำอะไรได้เรื่องเหมือนกัน สำหรับผมเรื่องราวของแลนดี้มันคือเรื่องของคนที่กลัวคนอื่นจะตัดสินและคิดยังไงกับสิ่งที่เขาชอบหรืออยากทำตลอดเวลาจนไม่กล้าจะเริ่มอะไรสักทีผมอยากบอกถึงทุกคนที่มีความฝันไม่ก็ความชอบที่ทำแล้วสนุกไม่เดือดร้อนใครนะครับว่าต่อให้คุณกังวลกับมันกลัวคนจะวิจารณ์กลัวคนจะตัดสินคือเรื่องจริงของชีวิตมันไม่ได้มีใครสนใจเราเท่าที่เราสนใจตัวเองหรอกครับโลกเรามันไม่แคร์หรอกว่าวิธีการความยากลำบากความหลงใหลและความเจ๋งของสิ่งที่เราชอบมันเป็นยังไงต่อให้เขาด่าเราตัดสินเราสุดท้ายแล้วไงต่อผ่านไปอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งเขาอาจจำคำพูดตัวเองหรือหน้าตาเราไม่ได้ด้วยซ้ำเหมือนกับไอ้พวกหุ่นยนต์ทำลายล้างตัวอื่นในเรื่องที่พากันดูถูกแลนดี้พอผ่านไปสักพักมันก็แทบไม่มีใครจำคำพูดของตัวเองได้ด้วยซ้ำมีแค่แลนดี้ที่ยึดติดกับคำพูดพวกนั้นว่าเขาจะต้องเป็นสิ่งที่ทุกคนยอมรับจนต้องมาพิสูจน์ตัวเองและเพิ่งมาตื่นมาเข้าใจตัวเองหลังจากคำพูดของพวกเคอร์เลตดังนั้นอย่าเสียเวลาไปอธิบายคนที่ไม่เข้าใจเราครับเอาเวลาไปมุ่งมั่นทำตามเป้าหมายและโชว์ความสำเร็จของเราไปเลยมันก็คงจะดีกว่าจริงไหมและใครที่คิดว่าตัวเองด้อยเหมือนแลนดี้ที่ทำอะไรแล้วคิดว่าตัวเองไม่ดีสักอย่างสู้คนอื่นก็ไม่ได้แถมต้องทรมานกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ในทุกวันไม่กล้าเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นเพราะกลัวคนรอบข้างจะดูถูกและไม่เข้าใจถ้าเปลี่ยนไปลองสิ่งใหม่ๆบางทีเราอาจจะอยู่ผิดที่ก็ได้ครับและความสามารถของเรามันก็จะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่สิ่งนั้นด้วยก็ได้อย่างน้อยๆอยู่กับตัวเองให้เยอะๆสนใจตัวเองเข้าใจในสิ่งที่ตัวเองต้องการและผมขอมันโคตรสำคัญมากคือขอแค่ลงมือทำแบบตั้งใจแล้วไปลองมันอย่ามีข้ออ้างเยอะกับชีวิตเพราะยังไงไม่ว่าล้มเหลวหรือสำเร็จมันคงดีกว่าใช้ชีวิตแบบเดิมๆไม่ได้ทำอะไรตามที่อยากทำสักอย่างจนตายแน่นอนอย่าพยายามไปไขว่คว้าหาการยอมรับจากใครกลับฝืนตัวเองให้เป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ตัวเราจริงๆครับถึงจุดหนึ่งท้ายที่สุดมันก็ไม่มีความหมายอยู่ดีเป็นเพียงการยอมรับปลอมๆที่ไม่ได้มีใครแคร์เราขนาดนั้น คำสาปของเชอรี่เนื้อหาของตอนเริ่มต้นมาที่มีคนแปลกหน้ามาเคาะประตูเพื่อขอรับบริจาคทำให้เมอร์เรลและเคอร์เลตก็ให้สิ่งต่างๆกับเธอไปและพอเป็นคิวของอูทีสสิ่งที่เขาเลือกบริจาคให้เธอก็คือการปิดประตูใส่หน้าก่อนจะได้ให้ออกไปเขาเลยโดนเธอร่ายคำสาปที่มันจะมีเมฆกับฝนคอยตามติดตัวตกใส่เขาตลอดเวลาเปรียบเสมือนภาพสะท้อนจิตใจอันมืดมิดของเขาที่เห็นแก่ตัวไม่เคยคิดถึงใครนอกจากตัวเองแน่นอนก็ตามสภาพอูทีสก็ยังคงใช้ชีวิตต่อตามปกติเหมือนไม่มีเรื่องเกิดขึ้นทั้งไปดูหนังเดินเล่นไม่ระหว่างทางจะมีคนมากหน้าหลายตามาขอให้เขาช่วยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจและปฏิเสธที่จะช่วยทั้งหมด เมื่อถึงเวลานอนด้วยความที่คำสาปมันคือฝนที่ตกลงมาตลอดเวลาเมอร์เรียลก็เลยได้รับผลกระทบไปด้วยทำให้เธอเลิกไล่เขาไปนอนนอกบ้านจนกว่าจะแก้คำสาปได้ต่อมาตัวอูทิสเขาดันทำแว่นตกอีกเขาเลยเริ่มเห็นภาพหลอนเห็นสิ่งรอบข้างเป็นปีศาจที่ตั้งใจมาทำร้ายเขาจนตาแกก็เผลอทำตัวเองเจ็บตัวโดยหลังผ่านคืนนี้ไปได้เนี่ยครับมันก็ถึงวันเกิดของอูทิสพอดีแต่อาการเห็นภาพหลอนของเขามันก็ดูจะหนักขึ้นเรื่อยๆจนถึงขั้นมองเห็นเมอร์เรียลเป็นปีศาจและจับเธอไปทำให้เคอเรจต้องรีบคิดวิธีแก้ปัญหาด้วยการไปหาเชอรี่โดยเธอได้ไขกระจกวิเศษที่มันจะสะท้อนภาพลึกๆในใจของคนคนนั้นให้และพอเคอเรจจะเอามาใช้เขาได้ทำกระจกแตกซะงั้นแต่กลับกลายเป็นว่าอูทิสที่กำลังมองเห็นภาพหลอนเขาได้มองเห็นเคอเรจเป็นเด็กหัวโล้นที่กำลังร้องไห้มันเลยทำเขาสงสารขึ้นมาเพราะเด็กคนนี้ก็ดูเศร้าและทำเขานึกถึงตอนเด็กของตัวเองอูทิสเขาเลยมอบหมวกตัวเองไปให้กันหัวล้านสุดท้ายคำสาปมันก็ถูกแก้เนื่องจากความมีน้ำใจที่อูทิสอยากให้อะไรผู้อื่นด้วยใจจริงของเขาแม้ผมจะพูดแบบนั้นแต่ต่อมาอูทิสเขาก็กลับมาหยาบคายและเห็นแก่ตัวอีกครั้งในช่วงเวลาไม่นานทำให้ตาแกก็โดนคำสาปไปอีกรอบ ดูตอนเด็กผมไม่ได้คิดอะไรมากมายกับตอนนี้แต่มาติดที่ฉากนึงนี่แหละที่กลับมาดูแล้วได้มุมมองใหม่กับฉากอูทิสเห็นเคอเรจเป็นตัวเองในวัยเด็กแล้วรู้สึกสงสารเห็นใจจนยอมให้หมวกไปใส่ทั้งที่อูทิสเป็นคนเห็นแก่ตัวที่ไม่มีวันให้อะไรใครเด็ดขาดเมื่อก่อนผมเห็นอูทิสเป็นแค่ตัวร้ายฮาๆที่โผล่มาโดนกระทืบแต่ตอนนี้ผมกลับเริ่มเข้าใจเขาว่าทำไมตาแกถึงร้ายดูดิไม่ว่าทั้งแม่ที่ชอบหาเรื่องด่าเขาพี่ชายที่คอยดูถูกตัวเขาที่มีปมเรื่องหัวล้านและยังไม่นับเรื่องที่เขาชอบเจอจากแม่อย่างการที่เขาชอบโดนเปรียบเทียบกับพี่ชายและพ่ออยู่ตลอดเวลาไม่แปลกใจที่เขาจะกลายเป็นคนแบบนี้ซึ่งถ้าถามว่าตาแกมีด้านที่ดีไหมคือมันก็มีบ้างแหละครับอย่างการที่เขาเป็นห่วงเมอร์เรียลรักเธอแบบจริงๆรวมถึงเป็นคนที่กตัญญูรักแม่สุดหัวใจให้ความเคารพและไม่เคยโกรธแม่เวลาที่เธอทำร้ายความรู้สึกเขาหรือสร้างแผลทำให้เขากลายเป็นคนที่มีปมในใจแบบนี้พอกลับมามองในสังคมเราเนี่ยครับมันก็เหมือนหลายๆครอบครัวอาจจะเหมือนตัวเราด้วยซ้ำที่ไม่ว่าจะเจอครอบครัวแย่ๆเจอผู้คนเร็วๆในสังคมที่บางทีเราก็อาจจะเกลียดคนนั้นจนถึงขั้นโกรธและอยากฆ่ามันให้ตายแต่ถ้าเรานึกเรื่องนี้ขึ้นมาได้ว่าจริงๆแล้วสุดท้ายทุกคนรวมถึงตัวเราก็เป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งที่มีปมในวัยเด็กมีเรื่องมีสภาพแวดล้อมบางอย่างที่ส่งผลให้เรากลายเป็นแบบทุกวันนี้การกระทำที่เขาทำแบบนี้มันก็คือภาพสะท้อนปมในใจของเขาแน่นอนผมไม่ได้จะสื่อว่าการที่มีปมในใจแย่ๆมันจะสามารถเป็นข้ออ้างในการกวนตีนการทำตัวระยำใส่คนอื่นแต่ที่ผมจะสื่อคือถ้าเราคิดแบบนี้มันคงทำเราใจเย็นขึ้นมาได้จริงไหมครับอาจจะไม่ได้หายโกรธแต่ก็คงลดความอาฆาตที่มีต่อคนคนนั้นลง ต้นไม้วิเศษแห่งโนแวร์ เนื้อหาของตอนมาเริ่มที่เมอร์เรียลได้รับพัสดุของเธอพร้อมกับเมล็ดต้นไม้ที่เป็นของแถมมาซึ่งอูทิสก็มองมาไร้ประโยชน์เพราะที่นี่ปลูกอะไรก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วเลยโยนมันออกไปข้างนอกส่งผลให้ก็ไม่โดนเคอร์เลตและด้วยความที่ไม่มีอะไรจะเสียเคอร์เลตก็ตัดสินใจจะลองปลูกมันดูสักหน่อยปรากฏว่าต้นไม้ต้นนี้มันไม่ใช่แค่ต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเพราะใช้เวลาเพียงไม่นานมันก็โตเป็นต้นไม้ขนาดใหญ่ได้อย่างรวดเร็วแต่สิ่งที่ทำให้ต้นไม้นี้มันพิเศษจริงๆก็คือการทำความปรารถนาของคนในบ้านได้นี่แหละเช่นตอนแรกเมอร์เรียลบ่นว่าอยากได้เตาอบใหม่อยู่ๆก็มีเตาอบอันใหม่มาเฉยหรือตอนที่เคอร์เลตอยากได้รถตักดินมาเล่นต้นไม้มันก็จัดให้ตามคำขอ ทุกอย่างเหมือนจะดีครับเว้นไว้แค่คนหนึ่งนั่นคืออูทีที่เขาเริ่มสะสมความอิจฉาไปเรื่อยๆจนกลายเป็นความเกลียดชังเนื่องจากมองมันเป็นสิ่งที่มาแย่งความสำคัญของตัวเขาที่มีต่อครอบครัวไปเรื่อยๆทำให้เกือบขับรถพุ่งชนมันยังดีว่าตอนนั้นเมอร์เรียลมาห้ามไว้ทันก่อน เมื่อถึงวันต่อมาเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพอเมอร์เรียลเกิดป่วยขึ้นมาและพอไปตามหมอก็ดูเหมือนหมอจะไม่สามารถช่วยอะไรได้อีกเคอเรตเขาเลยลองไปขอความช่วยเหลือจากต้นไม้ดูซึ่งต้นไม้มันก็ได้มีรูปร่างหน้าตาโผล่มาซะงั้นแม้แรกๆเคอเรตจะรู้สึกกลัวไปบ้างแต่ต้นไม้เขาก็ไม่ได้มาร้ายพร้อมพยายามบอกกับเคอเรตว่าไม่ต้องกลัวเขาและช่วยบอกถึงวิธีการรักษาเมอร์เรียลที่มันจะต้องใช้เวลา3วันรวมถึงเรื่องที่ตัวเขาจะถูกโค่นภายใน3วันนี้เช่นกันตัดภาพมาที่อูทิสกันบ้างครับที่ตอนนี้เนี่ยเมื่อไม่มีเมอร์เรียลมาขวางทางเขาก็เริ่มหาสารพัดวิธีมาตัดต้นไม้ให้ได้แต่ทุกครั้งก็ล้มเหลวเพราะมีเคอร์เลตคอยช่วยป้องกันไว้ตลอดโดยหลังพยายามมาหลายครั้งมันก็มีช่องโหว่จนได้ครับที่เคอร์เลตได้รับสายจากหมอเกี่ยวกับยารักษาทำให้เขาต้องละสายตาจากต้นไม้วิเศษไปมันเลยทำให้อูทิสใช้จังหวะนี้บุกไปถึงต้นไม้ได้สำเร็จแม้ก่อนจะถูกโค่นต้นไม้วิเศษจะพยายามถามหาเหตุผลว่าอูทิสจะได้อะไรจากการโค่นเขาได้รวมถึงถามว่าการกระทำแบบนี้มันจะทำให้ตัวอูทิสรู้สึกมีความสำคัญมากขึ้นจริงเหรอแต่ด้วยความอิจฉาที่มันบังตาสุดท้ายอูทิสก็เลือกตัดต้นไม้วิเศษอยู่ดีเฟื่องเคยที่เพิ่งกลับมาแล้วเห็นทุกอย่างก็เกิดนึกเสียใจขึ้นมาทันทีที่ตอนนี้ต้นไม้ถูกโค่นลงแล้วและถึงจะถูกโค่นไปเนี่ยครับต้นไม้วิเศษเขาก็ยังรอเคอร์เลตเพื่อบอกวิธีการกับสูตรที่จะทำยารักษาให้ช่วยเมอร์เรียลจนเขาก็ช่วยเธอได้สำเร็จในขณะที่อูทิสก็รับกรรมและมาป่วยแบบเมอร์เรียลแทน ผมว่าตอนนี้มันให้ข้อคิดดีมากครับเกี่ยวกับความอิจฉาและการวางตัวการระวังตัวไม่ให้เราไปหักหน้าผู้มีอำนาจหรือโดดเด่นมากกว่าเขาเกินเพราะมันจะทำให้เราถูกกลั่นแกล้งได้ในตอนนี้ผมขอเปรียบอูทิสเหมือนเป็นผู้มีอำนาจส่วนต้นไม้ก็เป็นเหมือนคนที่เก่งกับโดดเด่นมากๆและขวานที่อยู่ในมืออูทิสก็เปรียบได้อยู่ว่ามันคืออำนาจของคนที่มีอำนาจที่สามารถชี้เป็นชี้ตายปิดโอกาสเราได้คือผมอธิบายแบบนี้ดีกว่าครับว่าชีวิตคนเราเนี่ยมันมีอดีตมีเรื่องที่เจอต่างกันจนทำให้เราเป็นเราในทุกวันนี้ส่งผลให้เราก็จะไม่มีทางรู้เลยครับว่าแต่ละคนเขามีปมอะไรมีเรื่องอะไรที่เจอมาบ้างซึ่งการที่เราไปโดดเด่นเกินหน้าเกินตาคนที่มีอำนาจมากกว่าเราเช่นครูหรือหัวหน้าไอ้สิ่งเล็กๆพวกนี้ที่เราคิดว่าไม่เป็นอะไรมันอาจจะเผลอไปกระตุ้นปมในใจบางอย่างเขาจนทำเขาอิจฉารู้สึกไม่ดีพร้อมเพ่งเล็งเป้าหมายมากลั่นแกล้งที่เราเช่นกรณีอูทิสที่ต้นไม้มันไม่ได้ตั้งใจแต่ดันไปกระตุ้นปมของอูทิสที่เขาคิดว่าตัวเองทำอะไรไม่ค่อยสำเร็จและเป็นคนที่ไม่ค่อยสำคัญพออูทิสโดนต้นไม้มันแย่งความสำคัญอย่างเดียวที่เขามีต่อครอบครัวตอนนี้ไปสุดท้ายเขาเลยแสดงออกมาผ่านความอิจฉาความโกรธและอยากลงมือทำลายต้นไม้แม้ว่าต้นไม้มันจะมีประโยชน์กับครอบครัวเขาแค่ไหนก็ตามพอฟังดูมันโคตรงี่เง่าเลยใช่ไหมครับซึ่งก็ถูกผมเองก็ยังเห็นด้วยว่ามันโคตรงี่เง่าแต่ทำไงได้มันคือหนึ่งในความเป็นจริงของชีวิตเราที่เราควรรู้ว่าจังหวะไหนควรโดดเด่นควรไม่โดดเด่นรวมถึงการเข้าใจคนที่มีอำนาจมากกว่าเราเพื่อให้ชีวิตเราดีขึ้นและระวังภัยไม่ให้คนแบบนี้มาทำร้ายเราได้เพราะเราจะเจอคนแบบนี้ทุกช่วงชีวิตแน่นอนอย่าไปคาดหวังที่ทำให้ทุกคนมาชอบเราไม่อิจฉาเราไม่คิดร้ายกับเราคือมันเป็นไปได้ยากได้แทบเป็นไปไม่ได้ครับอะไรแบบนี้แถมเหนื่อยด้วยที่ต้องมาระแวงว่าเราทำนั่นทำนี่มันจะไปกระตุ้นปมในใจใครไหมเรื่องพวกนี้มันเหมือนเป็นธรรมชาติของมนุษย์เราอยู่แล้วที่มีความอิจฉาเป็นเรื่องปกติอยู่ที่ใครจะควบคุมและแสดงมันออกมาได้ดีกว่ากันสิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดบางทีก็ต้องยอมเลือกครับยอมรับให้บางคนเขาเกลียดเราอิจฉาเราไม่ชอบเราบ้างระวังคนที่มีอำนาจกับคนที่อยู่เหนือกว่าเราก็พอ สังคมมนุษย์เรามันก็เหมือนกับเกมนี่แหละครับที่เราต้องเรียนรู้กฎของสังคมเรียนรู้การใช้ชีวิตและอะไรที่เราจะทำแล้วเราไม่เสียเปรียบตราบใดที่เรายังเป็นมนุษย์ผมมองว่าเกมนี้เป็นเกมที่เราจะไม่มีวันออกไปได้ครับสุดท้ายไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่เราก็ต้องเล่นเกมนี้อยู่ดี เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้ผมมองว่าตัวผมเองไม่ใช่ไกด์ชีวิตสอนชีวิตใครได้คลิปพวกนี้ที่ผมทำในช่องผมทำมาเพื่อเตือนสติตัวเองคำพูดผมมันมาจากความคิดการเดินทางและเรื่องที่ผมได้เรียนรู้ผมเชื่อว่าทุกคนมีหนทางมีการเติบโตของตัวเองและผมไม่ได้คาดหวังให้ทุกคนมาเข้าใจสิ่งที่ผมสื่อหรอกแบบที่ผมพูดในคลิปเพราะทุกคนมีปมมีเรื่องที่เจอมีความนึกคิดต่างกันไม่มีทางที่ข้อความหรือคำพูดผมจะเข้าไปในความคิดความเข้าใจของทุกคนได้หมดทุกคนเองก็มีเรื่องราวมีความคิดความเชื่อของตัวเองทั้งนั้นผมก็เป็นเพียงคนแปลกหน้าคนหนึ่งจากโลกอินเทอร์เน็ตที่อยากพูดในสิ่งที่ผมอยากพูดเท่านั้นแต่ผมก็ดีใจนะครับที่เห็นหลายๆคนชอบและเข้าใจสิ่งที่ผมอยากสื่อจริงๆสาเหตุที่ผมเลือกทำคลิปเกี่ยวกับการ์ตูนเพราะผมชอบมันผมโตมากับมันจนผมก็ไม่ได้รู้ตัวด้วยซ้ำนะว่าความชอบดูอะไรพวกนี้ซ้ำๆในวัยเด็กมันจะเป็นส่วนหนึ่งที่หล่อหลอมผมสร้างผมให้มีความคิดด้านหนึ่งของจิตใจเป็นแบบนี้ซึ่งเมื่อได้ย้อนกลับไปดูการ์ตูนพวกนี้ผมเองก็ได้อะไรหลายๆอย่างกลับมาเหมือนได้นึกคิดเรื่องราวของตัวเองไปด้วยผมเลยอยากเอามันมาถ่ายทอดผ่านความเข้าใจและประสบการณ์ชีวิตของผมสำหรับผมแม้เคอร์เลตมันจะเป็นการ์ตูนอีกเรื่องที่เก่ามากแต่ก็ยังคงความสนุกและมีข้อคิดที่ดีมากมายรวมถึงเสียดสีเรื่องต่างๆในยุคนั้นที่ยังไม่ค่อยเปิดกว้างเท่าไหร่ให้ดูง่ายๆเผื่อใครรู้สึกว่ามันยังมีตอนที่รู้สึก dark กว่านี้ทุกคนคิดถูกแล้วครับคลิปนี้มันเป็นเพียง part แรกเท่านั้นดังนั้นยังไงหลังดูจบผมก็ขอฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับช่วยกดไลค์คลิปนี้ให้กำลังที่บันดาลคลิปนี้ไปให้คนที่ชอบอะไรเหมือนๆเราอีกเช่นเคยเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า